มันก็ตัวนั้นมันก็
ท่านผู้ชมที่เคารพครับตั้งแต่ผมมาบ้านอันห้วยหีบนี่นานแล้วล่ะปีที่สองแล้วล่ะนับเธอบคู่แล้วล่ะ แค่บางที่คุยก็เงี่ยวใส่คู่หูผู้แล้วล่ะ
โอ้
ขอบคุณพี่ปีชาเล็กวิจิตรธดาที่มอบเสื้อบ่แม่นซื้อซื้อขายนะเพิ่นบอกว่าแล้วก็บอกให้ถามราคา ราคานั้นมันบ่สู้น้ำใจดอกเพิ่นว่าแต่น้ำใจก็สู้ความสามัคคีของคนในหมู่บ้านบ่ได้เพิ่นเดี๋ยวเห็นแนวนี้ มื้อนี้วันที่สี่เอ้ยวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกคณะพี่น้องบ้านห้วยหีบโดยการนำของท่านผู้ใหญ่อดิศักดิ์ เอามอบเสื้อสามารถให้เอาใส่เลยใส่เลยฮอตเนี่ยกระยาดอตั้งติเอา
โอ้ย
เออเสียงปรบมืออย่างหนาแน่น
โอ้เสื้อสามารถ
อ่า
ฮ้อนก็ย่าเนาะโอ้ย
อ่าแล้วก็อัน อันไอซีต้นเนาะ
พอดีเลยเนาะ
เออ ไอซีต้นก็
ว่าดีว่าดีว่าดี
ถามเบิ่งแล้วเห็นอันลูกสาวก็บ่ใส่ก็เอาเอาไปให้ลูกสาวใส่ไปโรงเรียนเนาะกันล่มกันอย่างเนาะ แต่พ่อก็หน้าตาดีเนาะ ไปตาได้มีอยู่ได้ เอาใส่เสื้อสาวเอาเสียงปรบมืออย่างหนาแน่น
พอแล้วพอแล้วอาจารย์เลย
โอ้ยเพชรเพชรตำหุ่งกับบันสูตรปาก หูห่าหูห่าอยู่ โอ้
ยงสิริพจน์อดีตผู้ไอ้
ลุงยง อันนั้นลุงยูนเนาะ
ของไอ้ชนประทานได้
เออลุงยงเนี่ยก็เป็นจิตอาสาอยู่ชลประทานแล้วก็มาซอยขุดคลองน้ำสารพัดเอาลุงยงเออเอออ่า ที่ถือเลขคู่คนเด้อ
โอ้
อ่าอัน
ย
อันนี้ไอ้อย่างก็เฮ้ย
ไอ้นี้ไอ้นี้ครับ
พงศักดิ์ไอ้นี้ไอ้นี้
พงศักดิ์พงศักดิ์
อันอยู่ชลประทานนี่เนาะเป็นผู้เฝ้าอ่างนี่เหรอวะ
ปอกพว่างเลย
เออ อัน มานอนพี่อยู่บ่ บอกเดี๋ยวมานอนเป็นหมู่คนเด้อตัวแรกเด้อ ผมยานผีนะคืนนี้ผมจะนอนพี่นะ ผู้สาวก็เอามารถ อ้าวเสียงปรบมืออย่างหนาแน่นอยู่ในอ่าง
เออป้า คักลีนี่เสือ
โอ้ยหลาย คือกันกับไก่น้อยเนี่ยกุ๊กกุ๊กกุ๊กเรามาโดน อ่ะลุงเคนเนี่ยจะลุงเคน
ลูกเขนลูกเขนมาแม่เขียนมาไหมครับลูกเขียนมามามา
โอ้
ลุงเคนลุงเคน
โอ้ยลูกเขียนนี่ก็คิด
เมื่อเช้านี้ผมเห็นลุงเคนนะปั่นจักรยานนำนาผม
คิดอาสาได้นะปั่นจักรยานมาน่ะ
ผมเลยว่าว่าโย
คือเมียวได้
คือขวางทางแท้ว่ะจิโกบ้านเลอว่ะ บ้านเลอขับไก่พ่นเอ้าคือขัดผ้า โยอย่าไปโกนแล้วได้เราพันโหได้ว่ะมาแล้วมันนำหลังมาพอโอ้มาพันอันนี้ละมันว่าเอ้าขอบคุณลุงเคนครับ เป็นไอ้ผมนะ คือล่อผิดปกตินะเนาะ
โอ้
เออเดี๋ยวเมย์ว่าเดี๋ยวเชื่อมันจะเลิก
อ่ะ ลุงอ่ะ
รถมาน้ำหลัง
บอ อันนี้อัน กลุ่มไทเฮากะพากันหลายโหคิดปัญญาเนาะไอ้จอดนี่ละกาแล้วก็ไปเฮ็ดงานหลายบ้อนก็ อันกว้างไกลก็มาซอยกัน แล้วได้ก็ยาดอกสุดท้ายมันก็บ่สู้อยู่บ้านเจ้าของนี่แหละเนาะเออ
แม่นครับ ขอบคุณครับ
อบอุ่นบ้านอื่นเขาบ่ให้กินเขานำไหน
เออ
แต่ว่าถ้าแม่นมื้อนี้นะบ่ได้คณะนี้แหละบ่ได้กินเขา
เออเอาเฮือเขาจะได้
แล้วเขาก็สิบ่ให้เฮากินเขาอีกตลอดไป
เออเอา นุ่งเฮือแล้ววะ
คือคณะแม่บ้าน
คุณนายไปบ้านแล้วนุ่งเสื้อได้มามานุ่งเสื้อ
คณะ นนนี่และเพื่อนขอเสียงปรบมือให้นนนี่
เออนุ่งเสื้อเลย
อันนี้นะให้เซอร์ไปคุยผู้บ่าวเด้อ
โอ้
ไปก็มีนะ
เห็นบ่มีผู้บ่าวกับผู้บ่าวมิตรสัมพันธ์นี่แหละ
โอ้ไม่ได้เคี้ยวมีแล้วมีมา
อ๋ออันนี้เป็น ผ้าผ้าอ่อนเนาะอันนี้เป็นผ้าล้ม
โอ้ครับคนได้การได้การครับ
เออ
ผ้าอ่อนอันนี้
เดี๋ยว
หน้าหนาวพอดีนะครับ
เออเออพอดี
เอาเอา
เอาเอาอัน
เอามาแม่บ้าน
อันอันนี้นั่นนางเอกอันมิวสิกอันเสื้อเหลืองนี่นะ ขออนุญาตโผล่เด้อ เขาจะไปเป็นนางเอกมิวสิกแล้วล่ะเพิ่นว่า เขียนบอกว่าสิให้ไปแสดงหนังอันเรื่องซับเปลือสองแบบบ่ได้เพิ่นว่า บ่เอาเพิ่นว่า
นางเอกตายเลย
เออนางเอกตายเพิ่นว่าซั่นแล้วเฮาละมาแต่งเรื่องมนรักผาด่างกันเออนางเอกเด้อนี่เด้อเอาเอาเสียงตบมือยังหนาแน่น
โอ้ได้ผู้คนเนาะ
พอดีเด้อคือ
เอาพอดีเลย
ไปบอล
ส
มามามา
ส สสทยังไม่ได้สสทนี่
ไอ้ชิเลอร์โอ้เออครับครับเออโจ้เอ้ยไปเอาไว้อีตัวนึง ก็ได้ไปแล้ว
มีทันได้
ผมเมลนี่
ยังมีทันได้เสื้อแขนยาว
โอ้ได้เสื้อแขนสั้นไปแล้ว
เอาเอา เออเอาเอาเอาโจ้เอ้ยเอามาสองตัวเด้อ เออ คืออันยังมีอีกหลายคนที่อันว่าท่านได้มาร่วมงานนี่แต่บ่ได้แปลว่าเขาบ่มาได้คือมันแล้วแต่จังหวะมือนี้นั่นอันคณะนี้พร้อมก็มา
จังหวะเฮา
ครับ
แต่คณะนี้อาจสิบ่พร้อมมื้อนั้นกับคณะอื่นมาก็ให้ทุกคนนะครับเด้อมาให้ซื้อให้ขายอาหารหน้ามาตั้งพี่นะ อันผู้ใหญ่ขอบคุณพี่ปีชาเล็กวิจิตรธาดาเด้อ
อ๋อครับ
พี่พี่พี่กองนี่กองนี่
ครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณพี่ปีชา
เออ เจอผู้ใหญ่เลย
เล็กวิจิตรธาดา
เล็กวิจิตรธาดานะครับที่
อยู่กรุงเทพ
เอาที่อยู่ทางกรุงเทพนะครับแต่ก็ยังส่งกำลังใจโดยการ
ส่งเสริมเลย
เอาซื้อนะครับมาเฮอกับผู้ที่มาร่วมทำงาน นะครับจิตอาสาหรือว่าทีมคณะที่มาบริหารจัดการอยู่ทางนี้ละกลุ่มประสาน ท่องเที่ยวผาด่างของเรานี่ละนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่ยังเล็งเห็นเล็งเห็นถึง ทางชุมชนนะครับที่ร่วมกลุ่มกันที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนบ้านห้วยหีบ เป็นลำดับต่อไปนะครับ
อ้าวขอเสียงปรบมือครัับขอบคุณ
ขอบคุณคร บ
เออ
ครับเอาหันหันไปได้ทางนั้นเนี่ย
โอ้เออเวียนมันหน่อย
เออ
โอ้ผู้ชมกันป่ะ <laughs>
โอ้ มีหลวงพ่อด้วย